แม่ไม่โชคอยู่นี่กี่งวดนะครับ
ก็ว่าตลอด
ตลอด
3 ปีแล้วเพราะว่า
จ้ะฉันก็มา
ขอให้ได้สามตัว
ตรงเลยเนาะ
ครับ
ครับแม่เมื่อนี้ขอทั้งสองตัวขอทั้งสามตัวแล้วเนาะ
จ้า จ้าขอทั้งสองตัวขอทั้งสามตัว ออก ได้ รอบนี้
แม่จะจับทีละลูกก็ว่าจับออกมาทีเดียวครับ
จับทีละลูก
ทีละลูกครับผม
ทีละลูกเอา
รุ่นรุ่นรุ่น
ครับ
เอาสองตัวก่อนเนาะ
ลุ้นนะครับ
รุ่นรุ่นรุ่น
กันนะครับ กับคุณแม่ แม่เพิ่นก็มาขอโชคกับ
ขอโศกขอ ลาภน้ำเจ้าแม่ตะเคียนทองน้ำเจ้าแม่ตะเคียน
ครับ
น้ำเจ้าแม่ประดูทองประดูแดง
ครับ
น้ำเจ้าแม่นมนวลจันทร์
แม่มาขอกับแม่เจ้าแม่ตะเคียนนี่บ่ครับหรือว่าขอกับพระเจ้าใหญ่
ฉันก็ขอถึง องค์พระเจ้าใหญ่คือกันแล้วฉันก็ลงมาขอนี่อีก
ครับ
แล้วฉันก็มีโศกไป
แม่ไม่โชคอยู่นี่กี่งวดนะครับ
ก็ว่าตลอด
ตลอด
3 ปีแล้วเพราะว่า
จ้ะฉันก็มา
ขอให้ได้สามตัวสองตัวด้วยแม่เด้อ
จ้ะ
ให้ได้พี่น้องเพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสินนำ
จ้ะฉันก็อยากกันนี่เพิ่นคือกันแหละอยากให้พี่น้องคือ
ครับ ครับหาเพิ่นทุกข์เพิ่นยากเพิ่น
แม่นอยู่
ช่วงนี้หาอยู่หากินลำบาก่
เพิ นเปลี่ยน ให้ใส่หนี้ใส่สินเจ้าแม่ธรณีเจ้ากรรมนายเวรเนาะ
ครับ
ใส่หนี้ใส่สิน โอ้ยมัน
คิดแต่นั้นแหละ
ติดบ่นี่ติดแต่เด้เนาะ
ติดแล้ว ติดแล้วครับ ให้แม่ได้ทำ
แต่คือว่างหันกันล้มก็กันเลยติดยากยาก
ครับผม เอาให้แม่ทำพิธีขอโชคกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่เด้อครับผมเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ให้โชคแม่นนะครับ
เออผู้ขาขอเตียง ขอเตียงโศก ขอ เตียงโศก
มื่อนี้แม่จะมาขอแบบใดครับ
แม่ที่ขอแบบไหนครับมือ
ผู้ขาสิขอเตียง โศก
จับลูกปิงปอง
จ้ะ จับลูกปิงปอง เขาสามตัวตรงๆเลยเนาะ
ครับ
ครับแม่มื่อนี้ขอทั้งสองตัวขอทั้งสามตัวแล้วเนาะ
สอง จ้า จ้าขอทั้งสองตัวขอทั้งสามตัว เด้อเจ้าแม่ ยันท้องมาแล้ว คือมาตายง่ายสาธุ มาสามตัวตรงๆสองตัว
แม่ ถูกทุกงวดเนาะ งวดนี้ขอให้ถืออีกเด้อแม่
ตรงเด้ อขอให้ถือ
ให้แบ่งปันให้กับ พี่น้องที่แฟนช่องได้เบิ่งน้ำเนาะ
สา ธุขอให้ ตรงๆคืองวดวังหันเนาะงวดมา วันพระ8 ค่ำบ่
ครับ
เมื่อวันที่เท่าไหร่วันที่22สิ สาธุให้ตรง เลขสามโตวที่ฉัน เสี่ยงไปวัง หันเด้อว่าท่านออกดอก แต่ว่าให้ตรงตัวนี้ ให้ออก ให้จับได้ ตัวนี้แหละตัวพวกขาซื้อ ออกมาตัวตรงๆ โอ้ย เมื่อยงานรอบนี้เมื่อย
อ่ะแม่จะจับทีละลูกก็ว่าจับออกมาทีเดียวครับ
จับทีละลูก
ทีละลูกครับผมอ่ะ
ทีละลูก
เอารุ่นรุ่นรุ่น
ครับ
เอาสองตัวก่อนเนาะ
ลุ้นนะครับ
รุ่นรุ่นรุ่น
เอาสาม
สามมาแล้ว
จ้ามาแล้วมาแล้วสามจ้าจ้า
สามนะครับสาม แม่ขอสามตัวหรือสองตัวก่อน
สามตัว
สามตัวก่อนนะครับ
เอาสามตัวก่อน
จ้าจ้าสามตัว
ตัวแรกสามนะครับจบแล้วนะครับผมออกมาแล้ว
ออกเด้อ
ตัวที่สอง เก้านะครับผมเก้า
เก่าเนาะ
เก้า
เก้าครับเก้าเก้าเด้อ ตัวแรกสามตัวที่สองเก้าอ่ะลุ้นตัวที่สามจะเป็นตัวไหน
จ้าจ้า จ้า ตัว
ลุ้นตัวที่สามลุ้นตัวที่สาม
นี้เด้อ
ฮึบ
ก็ได้
หก
หกหรือเก้าบ่เนี่ย
หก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 
หกคือเก้า
หกครับหก ไม่มีฉีด
เอา
396
ว่าแม่นสิเก้าเก้าซะบ่
เอาแล้วแต่เนาะ
เอาสองตัวเด้อ
ครับเอาทีนี้เอาสองตัว
สองตัว
เด้อ
ทีนี้เอาสองตัว
สองตัวเด้อเด้อ คน
ฮึบ
อึ๊บ
สอง
สอง
สองสองสอง
สองสองแล้ว
สอง
ตรง
สองสอง
เด้ อให้ออกเด้อ
สองสาม
โอ้สาม
สองสามนะครับ
เอา
ออกตัวนี้
ออกตัวนี้แล้ววะ
สองสาม
ออกตัวนี้ล่ะ ทะเบียนรถ
โอ้ทะเบียนรถแล้ว
จะเป็นรถน้ำบ่ครับ
จ้าทะเบียนรถฉัน
อ่ะ
ออกวังหันกับทะเบียนรถฉันเด้
อืม
ที่30แล้วก็02แล้วก็ 02ก็ออกไปแล้ว
ครับ
เด้อ เก้าเก้าซะบ่
เก่าเก่าสบอเต
แม่เรามาเก่าเก่าเราบ่มาเราบ่ว่าเก้าหก
เก้าเก้า
เราบอกว่า96ก็ว่า 99
เออเราว่าเก้าเก้าเอา
เก้า
396
396
จ้า
แต่ว่าเรามา99
มักเก้าเก้า
399
สาม
399เนาะ
แม่มักเบิดมาครับ
อันนี้กะ แมน คันบ่เบิ่นกะ มา39
39
39 93
อืมครับ
จ้ะฉันมักตัวนี้
สองตัวบังหัน
23
สองสาม
23
เอาพี่น้อง
ทะเบียนรถฉันฉันเอาฝันเห็นทะเบียนรถฉัน
อืม
ฝันเห็นทะเบียนรถเนาะ
ครับ
23บางหันออก
23
2ออก02แล้วคันสั่นก็สิ30
ครับ
อืมครับ
ครับผมสาธุสาธุนะครับเฮงๆรวยเด้อนะครับขอบคุณคุณแม่
เดี๋ยวแกงให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงเนาะ
นะครับที่ให้โชคให้มานะครับนะขอบคุณครับแม่ครับขอบคุณครับนะครับผมอ่ะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับคุณแม่ก็มีโชคมาแล้ว
เป็นแนวทางเด้อ
เป็นแนวทางให้นะครับถูกมาแล้ว3 ปีแล้ว
เป็นแนวทางครับคุณแม่ครับ
จ้าจ้า
นี่ แม่เราก็มา
ครับสำหรับตัวเลขก็
ได้อยู่นี่3 ปีแล้ว
ฉันมาทุกปีมาทุกวันพระทุก
ตามนั้นนะครับตามที่
ครับ
วันพระ
แจง
มีคนผ่านเนาะ
หน้าจอให้ดูนะครับสำหรับตัวเลขที่
จ้ามาทุกเดือน
ครับผมโอเคนะครับ
แม่มาจับให้นะครับ
จ้า
แม่ปู่คิดนะครับ
396หรือว่า399 แล้วก็
จ้า
เดินทางมาครับ
23นะครับคุณแม่
จ้า99จะลืม99
อย่าลืมเก่าๆนะครับอย่าลืมเก่าๆนะครับผม โอเคนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผม
นะครับถ้าชอบก็เอาไป
แม่เราว่า ถือมาอยู่นี่ตลอดเปอร์เซ็นต์เดีย มาไหนเราถือย้ำนั่น
พระขอพร องค์พระเจ้าใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ
ครับ
ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน
<laughs> นี่แหละค่ะ
สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง